อ่ะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อะไร Mr. Joker Review นะครับผมก็มาพบกับผม Mr. Joker อีกครั้งหนึ่งกับเกม No More Room in Hell นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะ ไอ้เชี่ย ไม่คิดจะเหลือให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้อเล็กเฮ้ย ตัวผมก็ชื่อ Mr. Joker ไทยนะ ที่บอกเอาไว้ แบง แบง เฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะสวัสดี ก็ถ้า part ที่3แล้วผมก็จะเล่นด่านใหม่นะฮะ ที่มันไม่กระตุก ยิงอะไรของมึงเนี่ย คุณควรอย่ายิงแค่ที่ที่เดียวนะฮะคุณควรมองซ้ายขวาในบ้านมาก อย่างตรงนี้นะฮะ คือแม่งเข้ามาได้ทุกที่ เกมนี้ก็จุดอ่อนซอมบี้ก็อยู่ที่ปกติของมันนะฮะ หัว เกลียดปืนมือนะ ยิงแล้วแสงปืนแม่งมาบัง ก็ต้องขออภัยในความแหลกด้วยนะฮะ ขออภัยไปกี่รอบแล้วนะวันนี้ กูใช้ปืนอะไรอยู่อ่ะ9 มม.นะฮะ ก็รัวพอๆกับปืนกลในเกมนี้เลย 9 mm 9 มม.เคยคิดชื่อโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก shit เฮ้ย ออกมาจากเพื่อนกู ออกจากเพื่อนกูเฮ้ยกระสุนหมด ยังนี่หว่า หนึ่งนัดสุดท้ายพอดีนะครับ ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟปกตินี่คือกระสุนมันจะหายากมากครับ เซิร์ฟที่ผมเล่นนี่เป็น เซิร์ฟกระสุน infinity นะฮะ แบบแม่งคุณได้ปืนคุณเหมือนแบบ ผู้คุมโลกอะเอาง่ายๆ คือคุณไม่ตายอะ เพื่อนกูอีกคนหายไปไหนละ ไอ้เชี่ยปล่อยให้กูอยู่คนเดียว เขากลัวนะตัวเอง อ่ะอยู่นี่นี่เอง ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนี่ย นั่งให้กูยิงไอ้สัส ต้องดูซ้ายขวาด้วยนะฮะยิงหมดแม็ก พอดูเสร็จคุณก็หันกลับมายิงต่อ เริ่มมา ไม่นิยมให้อยู่คนเดียวนะ บอก ซอมบี้มันเยอะมาก แบบ คุณอาจจะหัวใจวายได้ ถ้าเล่นอยู่เงี้ย ชิบหาย ต้องอยู่กับเพื่อน โชคดีที่คุณมีกระสุน infinity นะ Shit มาสองทางครับ ผมกับเพื่อนอาจจะไม่รอด ก็เป็นได้ เล็กมาแล้ว เฮ้ย เล็ก เราขอตามเป็นทาสรับใช้นาย เพราะอาวุธนายเรายอมคารวะเลยมันเจ๋งมาก เฮ้ย ตาไม่ฝาดไว้ใช่ไหม ปืนนี้แหละ ปืนในตำนานนะครับ เฮ้ย ไอ้เชี่ย ทำไมปืนในตำนานกระสุนหมดไปวะ รัวกว่า 9 มม.นะ แต่ กระสุนน้อยกว่า จริงๆ แต่ยังไงก็เถอะ ใช้แม่งไปเถอะ เฮ้ยยู ปืนเหี้ยอะไรวะ .22 LR ชื่อไม่คุ้นว่ะ อยู่ห้องนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่มันติดมุมครับ โอ้ยแหลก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  ไอ้พวกไปด้วยสิ ตอนทั้งห้องก็เหลืออยู่2คนนะฮะ ซึ่ง ผมก็ขอจะตัดคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ เอ้ย ตัดคลิปไปก่อนนะ ผมจะเล่นดัด อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดมา อีกด่านหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ขั้นแรกอย่างที่บอก หาของครับผม เฮ้ย เฮ้ย ขวานย่อมดีกว่า หยิบ ไฟฉายอยู่ในห้องนี้ จะไม่ผิด หยิบไฟฉายขึ้นมานะครับ กดเลข1ครั้ง แล้วกดคลิกขวา เพื่อเป็นการเปิด ตอนนี้ผมก็ได้ ค้อนมาฮะ hammer จะเป็นลงไปลุยแล้ว กูช่วยแล้ว หมดแรก ขั้นแรกคือไม่ต้องอยู่ให้มันฆ่านะฮะ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าด่านนั้นนะ ผมหวังว่านะ ซอมบี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหกระตุก เฮ้ยเฮ้ย แบ็กยู นักวอล เฮ้ย ไม่ดูจอมหวด มึงจะมาบังกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไป ค้อนดามหน้าเอาค้อนดามหน้ามัน เอาค้อนดามหน้ามัน เฮ้ยไม่กด V นะฮะตอนเราโดนมัดเฮ้ย เชี่ย เฮ้ยข้องใจอะกูมากวะ ปืนแม่ง ปืนไม่มีกระสุนนะครับ เราต้องเก็บไว้ดอง เก็บไว้ดอง เฮ้ยอย่างน้อยนี่9 มม.มีอยู่1แม็ก ให้ไปทางไหนวะ เฮ้ยมึงอย่ามึนดิสัตว์ ตามพี่ฟูเราไปนะ เฮ้ยหลังมึงไอ้ควาย เฮ้ยหลังกูด้วย ไม่รอด ก็ เหลือประมาณ2คนซึ่งไอ้นี่ รับรองว่าไม่รอดเงียบๆมึงชั่วมากเลยสัตว์ ปล่อยให้กูมารุมกระทืบแล้วมึงวิ่งมาเนี่ยนะ มึงไม่ไปกันวะโคตรโง่เลย You are noob team พี่ฟูของ เราตอนนี้ เหลือ 80 เหลือเฟือครับ ซึ่งที่ด็อกเตอร์หวยครัวนี่ก็กำลัง ตาย พี่ปู ก็ไม่กำลังอ่ะตายแล้วYou dead now you not winner ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ เปิดประตูไว้เจ้าเอแห่ตาย ยอมรับว่าตัวเองต้องตายนะครับ มา ได้เล่นสักที เฮ้ยผมมองเห็นปืน ซึ่ง ผมก็ต้องหยิบมันขึ้นมา เอ้าพอดี เอ้า fuck ไอ้เชี่ยโฟเอ้ย สัตว์ กูไม่มีที่อะไรใช้เลย มึงคนเดียว คือคนอื่นเขายังมีท่อฟงท่อแป๊บเราไม่มีที่อะไรไฟฉายก็บอกเดียว หัวซอมบี้ให้กระเด็นไปได้ ผมจะเกาะมันกินเอานะครับ คือมึงไปไหนกูไปด้วย เคยโดนไฟฉายหวดหน้าเปล่า เคยโดนไฟฉายหวดหน้าเปล่า วีอย่างเดียวนะฮะช่วงนี้ เฮ้ยไม่ โอ้ยแคบเดือด shit ใครจะออกไปให้ตายเหรอครับ ออกไปไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวกูเฮ้ยอย่า ไอ้เชี่ย เชี่ยนี่มี ช็อต ช็อต nice บอกแล้วครับ มันไปไหนกูไปด้วย มันไปไหนกูไปด้วย เดี๋ยวกูตบให้ เดี๋ยวกูตบให้ ไม่ต้องห่วง รับรองไม่เป็นไรแน่นอน เมียกูมีประโยชน์ เมียกูมีประโยชน์ อยู่กับกูมีประโยชน์ อยู่กับกู เอ้ย อยู่กับกูมีประโยชน์ วิ่ง โอ้โห ลุงรอกูเลย เอ้ย เพื่อน เรามาดูไอ้ฟูนี่นะ โอ้ ไอ้ฟูยิง 140 หมดได้ทีเดียว ซอมบี้หัวแตก แสบตา ไปกันเถอะเพื่อน ป่าเคลียร์ให้เอง ไอ้ตัวเนี่ยเด็กๆ ไอ้ตัววิ่งนะครับ ผีบางตัวในเกมนี้ก็จะวิ่งได้นะครับ ลืมบอกกด Ctrl เพื่อนั่งนะ เฮ้ย ชิต ข้างบนก็มี ตบ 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 กด V นะฮะ ตบให้ซอมบี้กระเด็น ตบ ตบแม่ง ตบด้วยไฟฉายเย็ดแม่ ดีมาก อ้าว ไอ้ฟูเป็นแล้วครับ เราจะอยู่ทำโล่อะไร ตบ เฮ้ย ไม่ ผู้รอดชีวิต จาก6ชีวิต ตอนนี้เหลือ4นะครับ ผมจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนเราก็มาดูกัน มีปืนยิงแต่แรกไว้ ยิงมั่งดิ ดีมาก ดีมาก เฮ้ย เด็ก อันตรายมาก เฮ้ย ไอ้หนู ยา หนูยา ว่างแล้วครับ ว่าง ว่าง เราจะอยู่ทำโล่อะไรครับ เฮ้ย ไม่